วันนี้มาพบกับป้ากกอกเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่บนเขาอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มายามเช้านะคะ เจอแล้วนะคะหนึ่งดอกนะคะ มาดูกันว่า
สวัสดีครับ ไหนไหนไหน
นี่ค่ะ
ดอกเดียว
ดอกเดียวนะคะ นี่ดอกเดียวก็สวยมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราจะเก็บนะคะเนาะ
เก็บเลย
นี่ค่ะ
ได้กี่ดอกละ ก็ได้ ก็ยังไม่ถ่ายช็อตนั้นให้ดูนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่
ไปนู่นเลยค่ะ
อ่ะ ลุ้นด้วยกันอีกนะครับ ว่ามันจะได้อีกไหม
ดีโบเนาะค่ะเนาะ ไปข้ามไปเลย ไปฝั่งนี้เลย
นี่ก็คือบริเวณป่าเห็ดนะครับ รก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 มาก นี่จะเห็นมีทั้งเครือ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ เห็นอีกแล้วนะครับ
อีกแล้วนะคะ ขอให้ออกมาเด้อ อุ้ย ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย นี่ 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 ว้าย เก็บแล้ว เก็บแล้ว
โอ้โห
คนมาเยอะนะคะ วันนี้เรา
คนมาเยอะ เก็บเลยนะครับ
มื้อนี้คนมาหลายด้วยค่ะเด้อ ต้องรีบนะคะ ต้องรีบ
เยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ ขึ้นมาก็เห็นแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปหาอยู่หากินก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อุ้ย สองแล้วพี่น้อง
นี่
สองนะคะ สอง ตัวนี้สอง
หาเห็ดนะครับ วันที่ 2
ตอนนี้เข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว
โอ้ย โอ้ย นี่นะนี่
นี่นะครับ อ๋อ นี่ เยอะ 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 เยอะอยู่ นี่ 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 นี่ครับ
เราต้องค่อยๆ นะคะเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในพื้นดินด้วยพี่น้อง
เยอะอยู่ กำลังออกนะ ถ้าเป็นตอนเย็นบานละ ถ้าเป็นตอนบ่าย
ที่มาบ่ายเหมือนเมื่อวานนี้ มันจะเรียบร้อยนะคะ
บานแล้ว ถ้ามาบ่าย
แต่ถ้ามาบ่ายก็คงไม่ทันนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก นะคะ
ลุ้นกันอีกนะครับ ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ สิได้อีก นี่ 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 เห็นอีกแล้ว เดินมาก็เห็นอีกแล้ว เดินมาก็เห็นอีกแล้ว ไหน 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 โอ้โห โอ้โห นี่ ถ้าใครชอบคลิปหาอยู่หากินก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นะ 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 เหยียบ
นี่ด้วย ตรงนี้ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตรงนี้ด้วย เราเอาไปด้วย เราก็ใส่สายตาไปด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้
ก็พอได้เนาะ ไหน
นี่
มุน มุน
แต่ว่ามันจะนี่นะ นี่นะ
เออ เจอแขนปะ
นี่นะคะ
สวยมาก
ใช่ค่ะ
เห็ดระโงกขาว กินได้นะครับ กินได้ เห็ดระโงกขาวนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วนะครับ
นะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ดีใจ ดีใจนะคะ แต่เสียดายมันบานนะพี่น้องเนาะ เราต้องเอาดอกบานก่อนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหมาที่เหยียบเด้อค่ะเด้อ
นู่นนะครับ เยอะ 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 เยอะ
ใส่ดอกหนุ่มให้เขาดูหน่อย
นี่ไง นี่คือดอกหนุ่มเยอะ ใช่ เยอะ เยอะ
นั่นแหละ สามดอก สี่ดอก
เยอะนะครับ เยอะมาก โอ้โห เต็มกระยังแล้ว
วันนี้หมานนะคะ โอ้ย ตัวนี้จะแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
นู่นนะครับ อ่ะ
มันรักมันบานเลย
บานหมดเด้อพี่น้อง โอ้ย
เสียดายมากเลยว่า
เอาได้อยู่ดอก เห็ดไข่
ได้อยู่นะคะ
หลาย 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 เอาได้อยู่
ได้นะคะ ยังได้ แล้วก็ไม่ต้องเอาอันนี้มันนะคะ โอ้ย หอม ขึ้นชื่อว่าเป็นเห็ดระโงกมันหอมนะคะ เราไม่ได้เอาอันนั้นมันนะคะ เราก็ตัดทิ้งดูค่ะเด้อ โอ้ถ้าเจอดอกหนุ่มนี่สุดยอดเลยนะคะนี่ อุ้ยเต็มค่ะพี่น้อง ดอกมันเหลือแต่ดอกจุ่ม ไปเก็บดอกจุ่มเลย อย่าเหยียบแท่นหมาสิเด้อ เกือบเหยียบเนาะ
หมาก็สิเหยียบพี่น้องเอ้ย
นี่
เอานำ
มีด้วยโอ้ยเกือบเกือบเกือบว้าย เกือบพี่น้องโอ้ยนี่ เกือบเหยียบมันแล้ว
ไม่ได้เอาถุงมาใส่อีกเลยพี่น้อง มีแต่ดอกบาน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะสแกนมันอยู่ก่อน
นี่โอ้นั่นเหยียบ มาเกือบเหยียบเนาะ
ว้าย เกือบพี่น้องเอ้ยโอ้แสดงว่าออกเป็นหมู่ใหญ่อยู่ได้นี่เนาะ คุ้มค่ากับการเหนื่อยหน่อยค่ะ เพิ่งข้ามมา จุดนี้เพิ่งจะเจอนะคะ
อุ้ยหลายครับ
โตเบรกเพิ่นเพิ่นเบรกโตอยู่นี่ล่ะ นี่ก็แม่นเนาะ
เดี๋ยว สิหล่นเด้อครับ
หลุดแล้วค่ะ ไม่เป็นหยังค่ะ เรามีถุงเนาะ แล้วก็หาถุงมาใส่นะคะเนาะขอแค่มีเห็ดนะคะ มาเลยค่ะ ขอแค่มีเห็ดเยอะๆ หมดยัง
ไม่รู้
นั่น
แต่งั้นอยู่นั่นนี่
เอามือเดียวนี้ นึกว่ามันเท่าไปเลยสันแล้ว มีมากก็อุ้ยเขาไปลานแล้วเท่าไปละไปกินน้ำก่อน
ลุ้นกันต่อไปครับ ประมาณ2 ดอก
สองดอกนะคะ งามงามงามพี่น้อง เฮ้ย เบิ่ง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  อุ้ยสองดอกงามๆอยู่ดีเลยค่ะพี่น้อง ให้มีกำลังใจนะคะ แบบนี้ก็มีกำลังใจเดินเนาะ
เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ
ก็ได้กินค่ะก็หลายค่ะ
มันยังบ่ออกหลาย ฮะ
แล้วกันไปหิ้มมันนี่แล้วนี่ ขอเข้ายาดมก่อนนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามนะครับ คลิปหาอยู่หากินได้พี่น้อง วันนี้คือวันที่2นะครับ วันที่2ที่มาหาเห็ดนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ
ดอกนึง
หลายบ่
ดอกนึงดอกนึง ดอกนี้ก็สวยเด้อ น่าจะออก ไม่ใช่ไม่ไกลกันนะคะ นี่ค่ะ น้องไม่รู้ค่ะ
อ๋ออะไรครับอะไร ออกไกลเนาะดอกนี้
แล้วก็หา เพื่อนมันแถวๆนี้เนาะ
เห็นอีกบ่จังหมู่ใหญ่ๆ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่า ปีนี้มันไม่ออกดอก ออกเป็นไข่ ตรงปีที่แล้วที่เห็น เข้าอันไหลหมาออกนี่แหละ แต่ว่ามัน ออกเยอะนะคะ นี่ค่ะ
อื้อหือ
ดู นี่ค่ะ
นี่ก็ใช่นะครับ นี่
นี่ค่ะ ตามหลีกตามศอกแม่นเด็ดเลยค่ะพี่น้อง
ถ้ามันใหญ่เนี่ยคือสิหลายเนาะ
ใช่ค่ะ อ่ะเอาเลย เคลียร์บ้างเนาะแถวนี้ เก็บกันเด้อ
เก็บเลยครับเก็บเลย
ปีกายนี่มาดอกห้าวอย่างนี้เนาะ ตรงนี้นะ
นี่มันยังไม่ใหญ่
ตัวนี้ยังไม่โตนะคะ แต่ว่าไข่นี่ก็ป๊าด ใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง
นี่ครับยังไม่ใหญ่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องรุ่นแบบบิ๊กจัมโบ้เนาะ ตัวน้อยมันเฮาบ่เอาเด้อค่ะเด้อ ปล่อยมันเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเอาไปเพิ่นก็น้อย เบิ่งเขาเจ้าอยากออกค่ะ ที่ไม่สูงที่ได้เหลือคุณ
ฝนแห้งตกมันแห้งบานไวเลยพี่น้อง
เป็นหินเลยค่ะ
หินอันนี้ก็อยากออกเนาะ เห็ดกะ
นี่ค่ะ มาอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาอีกแล้วนะคะเด้อ
ลุ้นกันต่อไปนะครับพี่น้อง ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะ ตัวนี้นะ
ถ้าไม่เจอก็ข้ามฝั่งนะ
เห็นแต่เห็ดผีเบื่อ
ดอกนึงใช่ไหม
เห็นเห็ดผีเบื่อ
เพราะว่าฉันมองขึ้นไปฉันเจอไง
อันนั้นนะ
โอ้ย มีแล้วจ้ะ
บ่เห็น
นะ
เดี๋ยวเหรอ
อ๋อ นึกว่าเห็ด ดอกมันขึ้นมานี่
เอาเห็ดผีเบื่อ เห็ดพิษ
ไป เราข้ามฝั่ง มันจะไม่ออกนะ ตรงที่เธอเอาเห็ด
เห็นยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อ๋อ เห็นแล้วนะครับ
ไข่นะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ากี่ดอก
สองไข่ค่ะ
นี่ สองไข่ อันนี้ก็
โอ้
สองไข่
เดินมาดูนะคะ นี่ นี่ มา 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 มาเก็บได้นี่
สองไข่ใหญ่ๆ เก็บเลยครับ
นี่ค่ะ
โอ้ย
ไข่แบบใหญ่มาก
ไหน ไหน
นี่ค่ะ อุ้ย
ไหน หมดยัง
เดี๋ยว นึกว่ามันไม่ออกเลยเดี๋ยวที่แรก ว่าสิบ่ย่างมาเบิ่งแล้ว โอ้ มันได้เนาะ
มันก็จะออกอยู่ ฝนตกมันยิ่งออกแหละ
ใช่ ปีนี้ได้กินแต่หัวปีเลยเด้อ ปีกายนี้เดือนนู้น
เอาที่ใส่มาเยอะๆ เลยแหละ ถ้าฝนตก
คงจะแยกกันหานะคะเนาะ
ขนาดนี้ก็โอ้โห อย่างหนึ่ง
นะคะ นี่ก็เป็นผลงานของวันนี้นะคะ ของเช้าวันนี้นะคะเนาะ ได้เยอะกว่าเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ 1 กิโลเนาะ วันนี้น่าจะได้ประมาณ 2 กิโลนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปลากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ